สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์ ประกายทองสุขนะครับผมวันนี้นะครับเรามีทริคเล็กๆน้อยๆในการดูแลรักษารถยนต์เบื้องต้นมาให้พวกเราดูกันนะครับผมแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับผมต้องขอขอบคุณบริษัท Auto Gallery สาขาปทุมธานีครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เรา แล้วก็รถคันงามก็คือ Mazda สอง คันนี้นะครับให้เรามาทำคลิปกันในวันนี้ครับหลังจากที่เราเปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมาครับลองดูสัญลักษณ์ตรงนี้ครับอ่าก็สัญลักษณ์นะครับผมจะเป็นรูปกระจกนะครับผมแล้วก็มีน้ำฉีดแบบนี้ไอ้ตัวนี้คือตัวฉีดน้ำที่กระจกนะครับผม เราลองดูครับว่าเราอยู่ในระดับไหนนะครับผม จะมีน้ำเกาะอยู่ที่รูตรงนี้นะครับแสดงว่าน้ำอยู่ในระดับนี้นะครับถ้าอยู่ในระดับนี้ก็แนะนำเติมนะครับผมส่วนในการเติมน้ำนะครับอยากจะแนะนำนะครับเป็นน้ำเปล่าไม่แนะนำให้เติมน้ำยาล้างจานนะครับผมเพราะว่าอะไรครับน้ำยาล้างจานจะไปตันตรงรูตรงนี้ครับรูฉีด อีกอย่างครับน้ำยาล้างจานจะทำให้กระจกมันฝืดเพราะฉะนั้นน้ำเปล่าเดิมๆดีที่สุดครับส่วนกระจกสกปรกมากๆแนะนำให้ล้างครับผมถัดมานะครับจะเป็นจุดน้ำมันเบรกครับเราจะรู้ได้ไงเป็นน้ำมันเบรกนะครับผมเพราะว่าจะมีสัญลักษณ์เบรกแล้วก็เขียนครับว่าน้ำมันเบรกของคุณคันนี้ใช้รถอะไรใช้น้ำมันเบรกอะไรนะครับผมก็คือ ดอทสี่ สำหรับเจ้า Mazda สองคันนี้นะครับน้ำมันเบรกครับเราดูแค่ระดับ max และ min นะครับให้อยู่ในระดับนี้ครับถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผมส่วนน้ำมันเบรกที่มันลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามระยะของการใช้งานเนี่ยครับมันก็ขึ้นอยู่กับผ้าเบรกถ้าผ้าเบรกลดลงน้ำมันเบรกก็จะลดตามก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราออกรถมาอาทิตย์แรกน้ำมันเบรกหายหมดเลยอันนี้ผิดปกติแน่นอนแนะนำให้นำเข้าศูนย์จุดต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของน้ำยา coolant นะครับหรือน้ำยาหล่อเย็นนะครับผมน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยนะครับก็จะมีสองขีดเช่นกันครับก็จะมี full กับ low นะครับผมขอให้ระดับน้ำเนี่ยอยู่ในแค่ขีด full กับ low ครับสำหรับท่านไหนที่เติมน้ำยา coolant ขึ้นมาจนถึงคอตรงนี้นะครับผม coolant เนี่ยก็จะเดือดออกมาครับผ่านทางช่องตรงนี้ด้านข้าง ฮะ เราก็จะเห็นเป็นเขียวๆคราบเขียวๆเต็มตรงนี้นะครับผมก็ไม่ต้องตกใจไปครับแสดงคุณเติมน้ำยา coolant เยอะเกินไป ถามว่าน้ำเปล่าเติมได้ไหม ก็เติมได้นะครับผมแต่ก็ไม่แนะนำดีกว่าครับถ้าจะใช้ทั้งทีก็คือใช้น้ำยา coolant ไปเลยครับซื้อที่ศูนย์ได้เลยครับราคาไม่กี่บาทเองครับในจุดต่อไปครับก็จะเป็นในเรื่องของน้ำมันเครื่องนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยครับเอ๊ะน้ำมันเครื่องเช็คยังไงถ้าเครื่องจอดอยู่เย็นๆนะฮะแนะนำสตาร์ทเครื่องไว้สักประมาณสิบห้านาทีนะครับแล้วก็ดับเครื่องทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะฮะแล้วก็มาดึงก้านน้ำมันเครื่องก้านน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับแนะนำว่าดึงขึ้นมาตรงๆเลยครับอย่าไปหมุนเพราะหมุนแล้วมันจะหักนะครับ การวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับแนะนำใช้ผ้าสะอาดเช็ดนะครับ ไม่สมควรใช้กระดาษทิชชู่นะครับเพราะอาจจะเป็นขลุยติดอยู่ที่ก้านแล้วลงไปที่ตัวเครื่องยนต์เราได้ หลังจากนั้นครับเราก็ดึงขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อดูระดับครับว่าอยู่ในระดับไหนการดูระดับน้ำมันเครื่องครับให้อยู่ระหว่างจุดบนกับจุดล่างก็พอครับถ้าต่ำกว่าจุดล่างก็ซื้อน้ำมันเครื่องมาเติมได้แต่ถ้าเกิดสูงกว่าจุดบนอันนี้แนะนำให้เอาเข้าศูนย์ครับแสดงว่ารถคุณมีปัญหาแล้ว ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่า เเราดูแลกันรักษากันอย่างไรนะครับผมซึ่งหลายคนสงสัยครับว่าระดับน้ำกลั่นในแบตเตอรี่เนี้ยเราดูยังไงนะครับมันก็จะมีขีดบอกครับว่าจะมี upper กับ lower level ด้านข้างนะครับผมหรือถ้าใครไม่ถนัดนะฮะผมแนะนำวิธีนี้ครับบิดขึ้นมาครับ ตรงรูตรงนี้แหละฮะ นะครับแต่ต้องระวังนะครับเพราะว่าน้ำกลั่นที่อยู่ในแบตเตอรี่เนี่ยจะมีความเป็นกรดละ นะครับระวังโดนมือมันจะคันๆหน่อยแสบๆหน่อยก็มาดูครับว่าขอให้น้ำแค่ท่วมแผ่นซิงค์ตรงนี้ก็พอ แผ่นธาตุแบตเตอรี่ตรงนี้แค่นั้นก็พอครับแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับผมเราก็จะมาดูในเรื่องของตัวกล่องฟิวส์เป็นตัวกล่องควบคุมไฟนะครับผมด้านในนะครับก็จะบอกในเรื่องของตำแหน่งของตัวฟิวส์ที่เสียบอยู่ในรถนะครับผมถ้าเป็นไปได้นะครับผมดีที่สุดก็คืออย่าไปยุ่งอะไรกับเขาครับนะครับเพราะอาจจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้รถด้วยตัวเองเบื้องต้นนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่ถนัดเช็คเลยมาครั้งแรกเอ๊ะจะยังไงดีเนาะประมาทในการเช็คนะครับผมแนะนำครับ Mazda Auto Gallery นะครับผมที่สาขาปทุมธานีนี้เขายินดีเช็คฟรีให้ท่าน ยี่สิบ รายการครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกระบบไฟฟ้าระบบน้ำมันต่างๆเช็คให้ครับอาอยากให้เพื่อนๆเอารถเข้ามาเช็คกันที่นี่นะครับผมและคลิปต่อไปครับเราจะมีเกร็ดความรู้อะไรมาฝากเพื่อนๆนะครับผมรบกวนเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ